ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แม่ยายสองคน รัชทายาทโยวอหมิงกลับมายังสวรรค์ทักษิณเห็นป่ายอวีเฉียงผู้กลายเป็นหงแดงจูเฉวออยู่บนหัวเรือ ป่ายอวีเฉียงยังไม่รู้เหนือรู้ใต้อยู่เช่นเดิมดูเหมือนว่าจะปกป้องเผ่ามนุษย์แห่งสวรรค์ทักษิณบนเรือลำนี้ด้วยสัญชาตญาณพาพวกเขาห่างไกลออกไปจากสนามรบออกไปจากแม่น้ำสวรรค์ รัชทายาทโยวอหมิงก้าวเข้าไปหาป่ายอวีเฉียงคล้ายจะจดจำเขาได้แต่ก็คล้ายจะจำไม่ได้ไม่ลงมือกับเขา รัชทายาทโยวอหมิงตรวจอาการดูก็ขมวดคิ้วอย่างหนักความทรงจำในจิตคิดของป่ายอวีเฉียงมีมากมายเกินไปยิ่งกว่านั้นยังเป็นความทรงจำสับสนไร้ระเบียบทำให้นางไม่มีสติรู้ตัวตน รัชทายาทโยวอหมิงพยายามที่จะสสางเรียบเรียงความทรงจำให้กับนางแต่ทว่าความทรงจำของนางมีมากมายและไร้ระเบียบเกินไปทำให้รัชทายาทโยวอหมิงไม่รู้ว่าจะเริ่มแก้ตรงจุดไหน นางเกิดอุบัติเหตุหรือเขาไต่ถามผู้คนแห่งสวรรค์ทักษิณผู้คนบนเรือบอกเล่าเขาถึงเหตุการณ์ตามลำดับเพียงแต่ว่าพวกเขาล้วนแต่เป็นคนธรรมดาไม่อาจรู้ได้ว่าทำไมป่ายอวีเฉียงจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ รัชทายาทโยวอหมิงค่อนข้างมึนงงไม่รู้ว่าจะรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้อย่างไร ในที่ไกลๆนั้นชางผิงอวีนอกำลังนำซากทัพที่เหลือรอดของสภาสวรรค์ติดตามมาแต่ไม่กล้าเข้ามาใกล้ ที่นี่คือยุ้งฉางของสภาสวรรค์แม้ว่าราชาสวรรค์อวีลัวจะพ่ายแพ้ไปแล้วแต่สภาสวรรค์ก็จะต้องส่งตัวตนอันทรงพลังกว่าเดิมและกองทัพที่เกรียงไกรยิ่งกว่าเดิมมาที่นี่ภัยพิบัติสวรรค์ทักษิณจะดำเนินต่อไป รัชทายาทโยวอหมิงมองไปยังชางถิงอินชางถิงอินยืนพิงเจดีย์ผลึกนภากระจ่างอยู่บนเรือตึกในที่ไกลๆเจดีย์ผลึกนภากระจ่างถูกราชาสวรรค์อวี่ลุยแย่งชิงในตอนนี้ก็ตกอยู่ในมือของชางถิงอิน รัชทายาทโยวอหมิงรู้สึกจนปัญญาไม่ใช่น้อยแม้ว่าเขาจะเป็นรัชทายาทของสองจักรพรรดิเสวียนอู่แต่เรื่องการบัญชากองทัพออกสู้รบเขาก็ไม่คล่องแคล่วชำนาญโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะต้องนำทัพของคนธรรมดาที่ไร้วรยุทธ์แห่งสวรรค์ทักษิณเหล่านี้ไปสู้ศึกเขาก็รู้สึกหน้ามืดไปหมดแล้ว ผู้คนบนเรือตึกที่เขาช่วยเหลือเอาไว้ถูกส่งไปลี้ภัยยังโลกสวรรค์อื่นเป็นการชั่วคราวแต่นี่เป็นเพียงการแก้ไขเฉพาะหน้าเท่านั้นหากว่าสภาสวรรค์ส่งกำลังทหารมาเพิ่มเผ่ามนุษย์ที่นี่ก็มีแต่จะจบสิ้น ในตอนนั้นเองรัชทายาทโยวอหมิงก็สัมผัสได้ถึงพลังอัญเชิญอันเหนือธรรมดาจากชั้นอวกาศพลังอำนาจนี้เล็งเป้าของเขาเอาไว้แต่มิได้อัญเชิญเขาไปกลายเป็นว่ามีคนอื่นที่อยู่ในอีกโลกมิติกำลังร่ายรำทักษะเทวะอัญเชิญย้อนกลับเพื่อที่จะมายังเขา ใจของเขาวูบไหวเล็กน้อยรัศมีนี้เป็นของกิเลนมังกรเขาคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งจึงมิได้ต่อต้านขัดขวาง ผ่านไปครู่หนึ่งกิเลนมังกรก็ยืนอยู่บนศีรษะมหึมาของของมารดาอสูรอวกาศมาถึงจากจักรวาลอสูรยักษ์ สงครามสวรรค์ทักษิณสิ้นสุดแล้วหรือกิเลนมังกรกวาดตาดูไต่ถามอย่างประหลาดใจเมื่องอวีนอกุย รัชทายาทโยวอหมิงพูดถึงเรื่องของเมื่องอวีนอกุยกิเลนมังกรฟังแล้วก็เงียบไปนานก่อนที่จะกล่าวทหารกล้าโดยแท้ รัชทายาทโยวอหมิงเชิญเขาไปดูป่ายอวีเฉียงกิเลนมังกรตรวจสอบอาการอยู่ครู่หนึ่งก็กล่าวสถานการณ์ของนางไม่ธรรมดาเป็นอย่างยิ่งดูท่าว่าจะเป็นความทรงจำของจักรพรรดิทักษิณที่ตื่นขึ้นมาผสมผสานกับความทรงจำเกือบสองร้อยชาติภพของนางดังนั้นทำให้กระแสคิดของนางสับสนไม่เป็นระเบียบหากว่าความทรงจำทั้งสองหลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์นางก็จะคืนสติกลับมา หลังจากคืนสติกลับมาแล้วจะเป็นป่ายอวีเฉียงหรือจักรพรรดิทักษิณ รัชทายาทโยวอหมิงเอ่ยถามกิเลนมังกรส่ายศีรษะเป็นจักรพรรดิทักษิณข้าตรวจดูเมื่อครู่นี้ค้นพบว่าความทรงจำของพวกนางกำลังหลอมรวมเข้าด้วยกัน งั้นป่ายอวีเฉียงก็ตายแล้วหรือรัชทายาทโยวอหมิงเสียดายอยู่ไม่น้อยกล่าวว่าข้ารู้สึกว่าป่ายอวีเฉียงมิใช่ส่วนหนึ่งของจักรพรรดิทักษิณนางเป็นคนที่มีชีวิตจิตใจคนหนึ่งหากว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งอันไม่สลักสำคัญของจักรพรรดิทักษิณไปทั้งๆอย่างนี้ก็น่าเสียดายวีรชนอันยิ่งใหญ่ถึงปานนี้ กิเลนมังกรคิดอยู่ครู่หนึ่งกล่าวว่าความทรงจำของจักรพรรดิทักษิณกับป่ายอวีเฉียงกำลังหลอมรวมกันเมื่อเริ่มต้นหลอมรวมกันแล้วก็ไม่สามารถขัดขวางยิ่งไปกว่านั้นกระแสคิดของนางยังปั่นป่วนสับสนอย่างหนักทำให้ยากจะแยกแยะว่าไหนคือความทรงจำของป่ายอวีเฉียงไหนคือความทรงจำของจักรพรรดิทักษิณข้าไม่มีทักษะเทวะสูงส่งพอที่จะช่วยนางสสางจัดระเบียบความทรงจำผู้ที่มีทักษะเทวะสูงส่งระดับนี้ในโลกล่ามีอยู่เพียงผู้เดียวก็คือเจ้าลัทธิ รัชทายาทโยวอหมิงมองไปที่เขาผู้คนแห่งสวรรค์ทักษิณบนเรือก็เผยสีหน้าเปี่ยมความหวัง กิเลนมังกรมองไปที่ใบหน้าของผู้คนเหล่านั้นลังเลแล้วก็กัดฟันกล่าวว่าเต่าแห่งวัฏสงสารของเจ้าลัทธิสามารถทำให้นางรักษาความทรงจำของตนเองเอาไว้ได้สามารถทำให้นางยังคงเป็นป่ายอวีเฉียงอันที่จริงแล้วเจ้าลัทธิมีความประทับใจที่ดีต่อป่ายอวีเฉียงเป็นอย่างมากเพราะว่าไปแล้วพวกเขามีปัญหาอย่างเดียวกันป่ายอวีเฉียงเป็นวิญญาณที่กลับชาติลงมาเกิดของจักรพรรดิทักษิณมีสำนึกรู้ของตนเองมีชีวิตอันเป็นเอกเทศเจ้าลัทธิก็เป็นสำนึกรู้ที่สองอันเกิดขึ้นมาในร่างกายเดียวกันในอดีตเพราะถ้อยคำของป่ายอวีเฉียงเขาจึงไม่ลงมือจัดการให้นางกลายเป็นจักรพรรดิทักษิณข้าจะไปร้องขอเจ้าลัทธิก็น่าที่จะปลุกป่ายอวีเฉียงขึ้นมาเป็นแน่แต่ทว่าทำเช่นนี้ไปเกรงว่าจะเป็นการล่วงเกินจักรพรรดิทักษิณ เขาลังเลอยู่ไม่น้อยกล่าวว่าจักรพรรดิทักษิณมุ่งมั่นที่จะเอาวิญญาณชีพของตนเองกลับไปให้จงได้ในชั่วจังหวัดที่ดวงวิญญาณหงแดงตื่นขึ้นมาในร่างของป่ายอวีเฉียงจะต้องไม่สามารถปกปิดความจริงไปจากนางได้แน่แน่นางจะต้องสามารถอย่างสัมผัสการฟื้นคืนมาของวิญญาณชีพของตนเองหากว่าข้าไปในงานเจ้าลัทธิแน่นอนว่านางย่อมไม่กล้าจะประท้วงอะไรต่อเจ้าลัทธิเป็นแน่แต่จะต้องมีความข้องใจกับข้านางเป็นแม่ยายของข้าบุตรสาวของนางแต่งงานกับข้า ผู้คนแห่งสวรรค์ทักษิณคุกเข่าคารวะวิงวอนเทพสูงส่งโปรดช่วยเหลือผู้มีพระคุณด้วยเถิด กิเลนมังกรสีหน้าแปรเปลี่ยนอย่างแรงรีบหลบหลีกการหมอบกราบคารวะสันตินิรันดร์ไม่มีธรรมเนียมหมอบกราบ พวกเจ้าลุกขึ้นเร็วเข้าข้ารับปากก็ได้อย่างเลวร้ายที่สุดก็แค่ล่วงเกินแม่ยาย สีหน้าของเขาเดี๋ยวซีดเดี๋ยวคล้ำเดินวนกลับไปกลับมาแล้วจึงกล่าวจะพูดไปแล้วป่ายอวีเฉียงก็เป็นแม่ยายข้าครึ่งหนึ่งเหมือนกันต่อให้ต้องล่วงเกินแม่ยายอีกครึ่งหนึ่งเรื่องนี้ก็ยังคงคุ้มค่าพวกเจ้าเผ่ามนุษย์แห่งสวรรค์ทักษิณมักจะเสาะหาแต่ความช่วยเหลือจากเทพและพุทธเจ้าฝากความหวังไว้ที่ผู้อื่นถ้าจะทำลายเทพเจ้าในหัวใจของพวกเจ้าก็จะต้องมีท่านแม่ยายป่ายอวีเฉียงอยู่จริงๆรัศมีของเขาสั่นสะเทือนในทันทีร่ายรำทักษะเทวะอัญเชิญมิติอวกาศบนท้องฟ้าของโลกสวรรค์แสงอัคคีปรากฏรอยร้าวอสูรยักษ์ดึกดำบรรพ์ระดับหัวหน้าเผ่าตนหนึ่งโผล่ออกมาจากรอยแยก และก็มีอสูรยักษ์อีกมากมายอันกลายร่างเป็นยักษ์ใหญ่น่าเกรงขามบุกออกมาล้วนแต่เป็นผู้ฝึกวิชาเทวะแห่งเผ่าอสูรยักษ์ผู้ฝึกวิชาเทวะเผ่าอสูรยักษ์เหล่านี้เป็นสานุศิษย์สายตรงของกิเลนมังกร กิเลนมังกรอัญเชิญผู้ฝึกวิชาเทวะเผ่าอสูรยักษ์มามากกว่าหมื่นตนในอึดใจเดียวพร้อมทั้งราชาอสูรยักษ์ก็กล่าวกับรัชทายาทโยวอหมิงเจ้าไม่มีกำลังทหารมากพอมิใช่คู่ต่อสู้ของชางถิงอินและครูบาสวรรค์คนอื่นๆข้าจะมอบกำลังทหารให้แก่เจ้าก่อนเป็นการฉุกเฉินหลังจากที่ท่านแม่ยายป่ายอตื่นขึ้นมาแล้วเจ้าและข้าก็สามารถออกไปจากสวรรค์ทักษิณมอบสวรรค์ทักษิณให้แก่นาง เจ้าจะไปที่สันตินิรันดร์ได้อย่างไร รัชทายาทโยวอหมิงกล่าวไปสันตินิรันดร์คราวนี้ต่อให้ใช้ความเร็วระดับเจ้าก็จะกินเวลาหลายปีเมื่อเจ้าไปพบกับวิญญูชนสวรรค์มู่ก็เกรงว่าครูบาสวรรค์ป่ายอจะถูกแทรกซึมไปหมดแล้ว กิเลนมังกรกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าและเจ้าลัทธิมีใจสื่อถึงกันเหมือนพ่อลูก บ้าเหมือนพี่น้องอืมเป็นพี่น้องที่ผูกพันกันเหมือนแขนและขาเมื่อข้าร่ายรำทักษะเทวะอัญเชิญย้อนกลับเล็งเป้าไปที่เขาถึงข้าจะไม่มีพลังวัดอันแข็งแกร่งพอที่จะอัญเชิญตนเองย้อนกลับไปยังข้างกายเขาแต่เมื่อเจ้าลัทธิอย่างสัมผัสข้าได้ก็จะสามารถอัญเชิญข้าไป เขามั่นอกมั่นใจนำยาวิญญาณออกมาเม็ดหนึ่งนี่คือยาวิญญาณที่เจ้าลัทธิหลอมปรุงให้กับข้าด้วยตนเองข้าเก็บเอาไว้หนึ่งเม็ดบนยาวิญญาณเม็ดนี้มีกลิ่นอายของเขาข้าก็จะสามารถเล็งหาตำแหน่งพิกัดของเจ้าได้ร่ายรำทักษะเทวะอัญเชิญย้อนกลับ เขาขับเคลื่อนทักษะเทวะอัญเชิญย้อนกลับเพื่อสร้างการเชื่อมโยงกับฉินมู่ในแดนก่อกำเนิดอันไกลลิบลับไม่ทันที่จะได้ขับเคลื่อนพลานุภาพใดๆของทักษะเทวะชั้นอวกาศก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพลังอำนาจอันลึกล้ำและไพศาลทะลุทะลวงมาจากแดนก่อกำเนิดอันไกลโพ้นมิติอวกาศพังทลายและลากกิเลนมังกรเข้าไปในส่วนลึกของมิติอวกาศอย่างฉับพลัน รัชทายาทโยวอหมิงตื่นตระหนกนี่คือพละกำลังของวิญญูชนสวรรค์มู่งั้นหรือ ในเสี้ยวพริบตาก็เล็งเป้าคนจรภูเขาแซ่หลงได้เคลื่อนย้ายเขาไปอย่างฉับพลัน จริงสิแล้ววิญญูชนสวรรค์มังกรพาดกลอนเผยความเมตตาปล่อยคนจรภูเขาแซ่หลงมาได้อย่างไรทั้งยังให้กำลังทหารกับเขามากมายขนาดนี้ กิเลนมังกรวิงเวียนไปหมดพริบตาถัดมาก็ได้สติเห็นแต่ว่าตนเองปรากฏที่โถงวางหลักในเขตแดนไท่ชิงแห่งหมู่บ้านไร้กังวลที่นั่นมีฉินมู่กับหลิงอวีจิวนั่งอยู่ข้างๆก็ยังมีหลางว่อวิญญูชนสวรรค์โยวอจักรพรรดิก่อตั้งตี้อี้เยโวกษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรกและคนอื่นๆฉินมู่และหลิงอวีจิวกำลังต้อนรับอาคันตุกะผู้หนึ่งอันสวมใส่ชุดแดงสีสันฉูดฉาดราวกับเพลิงไฟลุกไม่เป็นสตรีอันมีรูปโฉมงดงามก็คือจักรพรรดิทักษิณจูเฉไว้ กิเลนมังกรสถานใจว่ารีบก้าวเท้าไปข้างหน้าหลายก้าวไม่อาจจะมัวแต่หันไปเรียกหาฉินมู่ก่อนก็รีบน้อมกายคารวะจักรพรรดิทักษิณจูเฉไว้และกล่าวด้วยเสียงอันดังบุตรเขยผู้นี้น้อมคารวะท่านแม่ยาย เขาลอบกระซิบในใจพูดถึงจักรพรรดิทักษิณจักรพรรดิทักษิณก็มา สมแล้วกับที่มีความเร็วเป็นอันดับหนึ่งในใต้ล่าหรือท่านแม่ยายอย่างสัมผัสได้ว่าวิญญาณหงแดงของท่านแม่ยายป่ายอตื่นขึ้นมาเกรงว่าเจ้าลัทธิจะทำลายเรื่องดีเรื่องดีของนางก็เลยเร่งรุดมา เขาคิดมาถึงตรงนี้จักรพรรดิทักษิณจูเฉไว้ก็กล่าวด้วยรอยยิ้มบุตรเขยที่ดีเป็นบุตรเขยที่ดีของข้าจริงทีลุกขึ้นมาเจ้ามิได้อยู่ในสวรรค์ทักษิณหรอกหรือ สงครามในสวรรค์ทักษิณเป็นอย่างไรบ้างกิเลนมังกรลุกขึ้นมาก้มหน้าและลูกตาก็กลอกไปมาอย่างลุกลนเขากำลังคิดว่าควรจะตอบอย่างไร ฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้มทีในคราวนี้จักรพรรดิทักษิณนำข่าวดีมาให้แก่ข้ามาบอกถึงข่าวชัยชนะยิ่งใหญ่ของทะเลใต้สงครามที่ทะเลใต้มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จอย่างล้ำเลิศจักรพรรดิแดงฉีเสียออียอมสวามิภักดิ์จักรพรรดิแดงฉานและจักรพรรดิแสงนำกองกำลังเผ่าแสงฉานร่วมมือกันโจมตีกับกองทัพของจักรพรรดิทักษิณและเอียนเอ๋อรบพุ่งอย่างดุเดือดหลายศึกสามสิบเก้าทัพหน้าแห่งสวรรค์ทักษิณก็ถูกทำลายไปจนเกือบจะทั้งหมดหนีขึ้นบกมาไล่ต้อนศัตรูมาทางหมู่บ้านไร้กังวล หลิงอวีจิวกล่าวด้วยรอยยิ้มจักรพรรดิทักษิณหมายจะให้สันตินิรันดร์ส่งกำลังออกไปเพิ่มป้องกันมิให้ทัพแตกพ่ายของสภาสวรรค์เล็ดรอดไปได้เพื่อป้องกันมิให้ทัพแตกพ่ายได้รับการช่วยเหลือจากทัพหลักของสภาสวรรค์ กิเลนมังกรได้ยินที่สองสามีภรรยากล่าวเช่นนี้ในใจก็วูบไหวเล็กน้อยเจ้าลัทธิและหูหยินลัทธิช่วยข้ากลบเกลื่อนดูเหมือนว่าเจ้าลัทธิจะอย่างสัมผัสอะไรได้ เจ้าลัทธิและหูหยินคราวนี้ข้ามิได้มาจากสวรรค์ทักษิณแต่มาจากจักรวาลอสูรยักษ์ กิเลนมังกรสะอึกสะอื้นด้วยความหดหู่บิดาบุญธรรมของข้าวิญญูชนสวรรค์มังกรพาดกลอนเพราะว่าละเมิดสัตยาบันพูดบดีน้อยดวงจิตและดวงวิญญาณจึงแตกสลายหายสูญไปแล้วทีผู้ซึ่งมีคุณงามความดีเพียงเล็กน้อยสืบทอดตำแหน่งของบิดาบุญธรรมและกลายเป็นเจ้าแห่งจักรวาลอสูรยักษ์ จักรพรรดิทักษิณเปลี่ยนสีหน้าแช่มชื่นยินดีสุดจะเปรียบปานและกล่าวด้วยรอยยิ้มงั้นเอียนเอ๋อของข้าก็เป็นนายหญิงแห่งจักรวาลอสูรยักษ์สิฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้มยินดีด้วยพี่สาวจูเฉไว้ จักรพรรดิทักษิณรีบกล่าวจะยินดีอะไรกันจะยินดีอะไรกันมังกรพาดกลอนเป็นบิดาบุญธรรมของบุตรเขยข้าเขาตายไปแม้ว่าจะสมแก่เหตุแต่ข้าเองก็โศกเศร้าเป็นอย่างยิ่งบุตรเขยคนดีของข้าแม้ว่าจะเป็นเจ้าแห่งจักรวาลอสูรยักษ์คนใหม่แต่จะต้องไม่หยิ่งผยองต้องรู้จักถ่อมตนป้องกันความโอหังและมุทะลุ กิเลนมังกรหวนนึกถึงความดีที่มังกรพาดกลอนมีต่อเขาก็โศกเศร้าจากหัวใจ จักรพรรดิทักษิณรีบปลอบใจเขาบุตรเขยคนดีความตายของมังกรพาดกลอนเป็นเรื่องที่ชะตาฟ้าดินกำหนดไม่ใช่ความผิดผู้อื่นไม่ใช่ความผิดของเจ้า ฉินมู่ถอนหายใจทีเจ้ามีสายใยผูกพันกับมังกรพาดกลอนฉันบิดาและบุตรข้าเองก็รู้ไม่ต้องเศร้าไปหรอกบัดนี้เจ้าเป็นเจ้าพิภพคนใหม่แห่งจักรวาลอสูรยักษ์จะต้องไม่หยิ่งผยองและมุทะลุอย่างที่พี่สาวจูเฉไว้กล่าวแม้แต่ข้าก็ยังตรวจสอบไตร่ตรองตนเองวันละสามเวลาเพื่อดูว่ามีสิ่งใดผิดพลาดหรือไม่ ที่เหนือศีรษะของเขามีรังสีแสงมุนวลและก็มีคันฉ่องเทวะโผล่ออกมาจากรังสีแสงนั้นเขากล่าวคันฉ่องนี้เรียกว่าคันฉ่องสอดส่องใจเป็นสิ่งที่ข้าใช้พิจารณาตรวจสอบหัวใจของตนในทุกๆวันและบัดนี้ก็จะมอบเป็นของขวัญให้แก่เจ้า กิเลนมังกรก้าวไปข้างหน้ารับคันฉ่องสอดส่องใจมาฉินมู่กล่าวให้กำลังใจสงครามสวรรค์ทักษิณก็เป็นเรื่องสำคัญรักษาสวรรค์ทักษิณเอาไว้ได้ก็จะเป็นการทำลายเส้นทางเสบียงและกำลังบำรุงทางทหารของสภาสวรรค์ร่างแยกของข้าอ่อนแอไม่อาจไปที่นั่นได้ด้วยตนเองเจ้าเป็นเจ้าแห่งจักรวาลอสูรยักษ์ในตอนนี้มีสถานการณ์เกื้อหนุนอย่างใหญ่หลวงก็จงรักษาสวรรค์ทักษิณเอาไว้ให้ได้ กิเลนมังกรกล่าวเจ้าลัทธิเผ่ามนุษย์แห่งสวรรค์ทักษิณไม่รู้ความจะทำลายเทพเจ้าในหัวใจของพวกเขาได้อย่างไร ฉินมู่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าจักรวาลอสูรยักษ์ก็มีสันตินิรันดร์น้อยอยู่มิใช่หรือ ข้าอนุญาตให้เจ้าใช้สอยผู้คนเหล่านั้นกิเลนมังกรดีใจใหญ่หลวงหมายที่จะก้าวออกไปจากโถงวังหลังจักรพรรดิทักษิณรีบลุกขึ้นมากล่าวด้วยรอยยิ้มข้าจะไปส่งบุตรเขยของข้าเพราะนานแล้วที่ไม่ได้พบเจอ กิเลนมังกรจนปัญญาจะต้องออกไปจากโถงวังหลักนี้ด้วยกันกับจักรพรรดิทักษิณ ที่ข้างนอกโถงวังจักรพรรดิทักษิณจูเฉไว้กล่าวด้วยรอยยิ้มบุตรเขยคนดีคันช่องสอดส่องใจที่วิญญูชนสวรรค์มู่มอบให้แก่เจ้ามาให้ข้าชื่นชมดูสักหน่อย กิเลนมังกรต้องนำคันช่องสอดส่องใจออกมาจักรพรรดิทักษิณจูเฉไว้ส่องกระจกดูเงาตนเองในนั้นส่องมองไปทางด้านหลังก็ไม่เห็นสิ่งใดผิดปกติจึงมอบให้แก่เขาและกล่าวด้วยรอยยิ้มบุตรเขยจะกลับไปที่สวรรค์ทักษิณอย่างไร กิเลนมังกรกล่าวอย่างนอบน้อมเรียนตอบท่านแม่ยายเรื่องนี้ง่ายดายมากข้าจะใช้วิชาอัญเชิญย้อนกลับส่งตนเองกลับไปยังจักรวาลอสูรยักษ์เมื่อถึงจักรวาลอสูรยักษ์แล้วรัชทายาทโยวอหมิงก็จะสามารถร่ายรำทักษะเทวะอัญเชิญเรียกข้าออกไปข้าก็จะสามารถไปถึงได้ จักรพรรดิทักษิณจูเฉไว้ผงกศีรษะกล่าวดูแลตนเองด้วย กิเลนมังกรคารวะร่ำล่าร่ายรำทักษะทวะอัญเชิญย้อนกลับแล้วก็กลับไปยังจักรวาลอสูรยักษ์ หลังจากที่เขากลับไปยังจักรวาลอสูรยักษ์ได้ไม่นานเท่าไหร่รัชทายาทโยวอหมิงก็ร่ายรำทักษะเทวะกิเลนมังกรออกมาจากจักรวาลอสูรยักษ์นำคันช่องสอดส่องใจออกมาและกล่าวว่าคันช่องบานนี้เป็นสิ่งที่เจ้าลัทธิหลอมสร้างขึ้นมาจากเต่าแห่งวัฏสงสารแม่ยายของข้าไม่รู้จักเต่ายิ่งใหญ่แห่งวัฏสงสารถูกข้าลักลอบนำคันช่องกลับมาได้เมื่อมีคันช่องบานนี้ก็จะสามารถช่วยเหลือท่านแม่ยายป่ายอได้ เขานำคันช่องสอดส่องใจไปที่ด้านหน้าจูเฉไว้ป่ายอวีเฉียงเมื่อจูเฉไว้มองเข้าไปในกระจกวิเศษผ่านไปครู่หนึ่งดวงตาของจูเฉไว้ก็มีน้ำตาร้อนระอุดังเพลิงไฟสองสายหลั่งไหลออกมา ในคันช่องนี้ไม่เพียงแต่มีชาติภพของจูเฉไว้แต่ยังมีชาติภพเมื่อนานแสนนานมาแล้วตอนที่นางยังเป็นเฉไว้เฟยยิน